แล้วโอกาสในการรักษาหายครับ
มันก็เหมือนว่าผลผลสัมฤทธิ์ของของอันเนี้ยมันเหมือนว่าคนไข้เนี่ยเป็นแม่ทัพ
อืม
ที่จะไปรบ
อืม
นะ
กับเซลล์มะเร็งทั้งหลาย
กำลังเราก็เยอะ
ฮะ
ฝีมือเราก็ดีแต่เวลาไปรบเนี่ยนะมันมันก็ต้องฮึกเหิมว่าเอ้ยเราต้องชนะแน่ๆ
อืม อืม อา
ถ้าใจไม่สู้ซะแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
นอนอยู่บ้านดีกว่าไปรบมันก็ตายพวกนี้ผมบอกบอกแล้วว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เป็นวิธีการรักษาที่ยาก
อืม
วิธีการที่รักษาที่ฝืนธรรมชาติ
ครับ
คนไข้ต้องเชื่อมั่นว่ารักษาแล้วต้องหายขาด ไม่ใช่คนไข้อย่างเดียว
อืม ฮะ
ครอบครัวคนไข้ภรรยาสามีพ่อแม่ ลูก
ฮะ
รวมทั้งพยาบาลคนดูแลทั้งหมดเราต้องใส่ไปหมดเลย
สุดยอดเต็มร้อย ยิ่งคุณหมอผู้รักษานี่ต้องมั่นใจที่สุดนี่
ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยรักษาไปก็เท่านั้น
นอนอยู่บ้านดีกว่า
ดี
<laughs> ขอบพระคุณคุณหมอมาก ผมชอบ เอ่อ เรียกว่า mindset ตรงนี้มากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนที่มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านเนี่ยมีกำลังใจขึ้นในการต่อสู้โรคนี้
B D M S, Bangkok Dusit Medical Services, your trusted healthcare network.